สีส้มอะไร
ตาหาสีส้มบ่ หางบเท่าไหร่
งบบ่หลายดอก
มีงบเท่าไหร่ผมหาให้ได้เลยถ้าตามักนี่ ต้องตั้งงบมาก่อนสิหาหลายปานใด
ห้วยสลาวผมก็เอาไปแล้ว2 คัน 3 คัน
ห่วยตาซื้อไปขายบ่
ซื้อไปขาย
นั่น ของหยังตาหา
ของคูโบต้าอย่างเดียว
อ๋อ
60 70
จัง 60นี่ตาซื้อเท่าไหร่
มันก็ซื้อ 300,000 ลงมาเนี่ย
โอ้คือซื้อแพงเด้อ
457 58เมื่อวานก็ซื้อได้นู่น
70ตาก็ซื้อแม่นบ่
70ก็ซื้อ95ก็ซื้อ
อืม
อันนี้ไม่ได้เนาะขายต่อยาก ผมเอาไปลงไปลาวเวียงจันทน์นะ
ตาไปพุ่นนะ
หมอตาไม่ได้ไปนู่นหรอกพวกเขาเข้ามาก็ ไปส่งเขา
อ๋อ ตาขายจั่งใดขายในเฟซหรือว่าจั่งใด
ขายมันมีเพื่อนมีน้องอยู่นั่นน่ะ
อ๋อ
เขาก็หาคนซื้อทางนู่นนะ
ตานี่ติดต่อคนอยู่ลาวจั่งซี้เลยบ่
ใช่
ติดต่อเองบ่
ติดต่อเองเลย
อืม หมู่ทักมาหากันหลายอยู่เดะ หาซื้อแต่คูโบต้าอย่างเดียวว่าเถาะ
แมน
อืม
มันมีเล่ม มันมีเล่ม
แม่น
ผ่านได้
มันเอาผ่านด่านได้แม่นบ่ล่ะ
ใช่ผ่านด่านได้ถ้าอย่างนี้มัน
ต่อให้โอนบ่โอนบ่เกี่ยวแม่นบ่
ใช่ ถ้าอย่างนี้มันยาก ต้องเอาสภาพของมัน
ครับ
เก่าแก่ก็แล้วแต่
อืม
ขอให้เป็นสภาพของมัน มีเล่มพร้อม
เอาเบอร์โทรเราไว้เดี๋ยวเราโทรบอกเลาเลย มีคน สิขายหลายอยู่ซั้นเป็นคูโบต้า
ของห้วยเสลาของนั่นเลยบัวคำอ่ะ
อืม
เขาก็เอาไปแล้ว หลายคนอยู่
นี่ผมกำลังซื้อมานี่
อันนี้
บ่ได้ว่าสิขายหรอก ใครว่าสิขาย
ผู้ใดบอกตา
ยังงงนะผู้ใดบอกว่า
โอ้บ้านซื้อสูงนะซื้อสูงผู้ใดบอก
เขาซื้อ
เฮ้ยไปบอกรถซื้อจารังวะเก้อ
รถ
บอกหารถจารังวะ
จัง
อันนี้นี่จะขายอะไรเนี่ย
อันนี้กำลังซื้อมาใหม่ตอนนี้ป้ายแดงตอนนี้
นี่
ขาย25เอา
แล้วรับซื้อด้วยบ่พวกเกษตรพัฒนา
ใด ผู้ใดรับซื้อ
เกษตร พวกเจ้านะ
บ่แหล้วเอามาหยังเอามาปัวบ่
เขามีขายอยู่
ขายแพงบ่ตา
ขายแพงอยู่ ป้าซื้อดอก
อืม อันนี้อาจารย์ราคาบ่ได้กันบ่ครับอาจารย์ราคาบ่ได้กันครับ
ไปทางไปอันนี้นะ
ตาจะไปไส
ไปห้วยสลาวขึ้นไปเนี่ยที่ถูกขึ้น
สีสุก
ครับ
ไปนี่ก็ได้
รับไปทางไหนทางนี้บ่
ครับไปออกหน้าโรงเรียนก็ไปตามทางลาดยางไปเลย
ไปนี่
ก็ไปเขาดินครับตกเขาดินแม่นสีสุก ไปนี่ก็ได้แล้วแต่ตา
เขาว่ามันไปสองทางมาเมื่อกี้
ไปได้ไปได้เบิด
เขาว่าไปทาง
ลาดยางเบิดทุกฝั่ง
นู่นมานี่ก็ได้บ่
มักจั่งใดก็ไป
ทางนี้มันบ่ติดบ่หยังบ่
นี่ไปเลี้ยวขวาขึ้นคอนกรีตนี่แล้วก็อ้อมมาหน้าโรงเรียน
อ๋อเลี้ยวขวาไปบ่
ครับนี่ไปนำคอนกรีตนี่
อ๋อ
ครับ
เอาเบอร์ไว้ผมเลยนะผม มีอยู่ขายหลายคันอยู่คูโบต้า
เดี๋ยวส่งข่าวตา
มีเบอร์บ่
ตาเล่นไลน์เล่นหยังให้เป็นเด้อ
มีลายมีอะไร
บ่แม่นว่ามีรูปเดี๋ยวอันสเก็ตภาพให้ก็บ่แม่นเด้ นี่นามบัตรเลยบ่ตา
บ้านครัวเนี่ยผมในหน้าผมหลายกว่าคนด้วยเหรอ
ตะลงตะลงบ่ได้นะเจ้า
นะ
ตะลง
ตานั่นน่ะ ไอ้เป็นเพื่อนกันหลายหลายปีแล้ว
อืม
มาเอากับมันประจำอยู่ ตรงสี่แยกสี่แยกอะไรนะ สี่แยก เนี่ยไปจากเนี่ย
ครับ
มันน่ะข้อยเห็นตะลงแกมาจอดไว้ขายอยู่คัน
ผมกับน้องเนี่ยหาซื้อรถ
มีราคาบ่ประมาณว่า70นี่บ่เกิน ประมาณ
บ่เฮาให้เขาบอกมาเฮาก็ส่งรูปกับราคาไปให้เลาเบิ่งให้เลาถึก
อืมมีไลน์บ่ตามีไลน์บ่
มี
อืม Samsung Hero มี LINE
ไลน์ทอง
ตามีหน้าหลายบ่
มี
แถวบ้านตาเกี่ยวอะไรจักบาท
เดี๋ยว ว่าถูก
แต่
บ้านตามไม่ค่อยดี
แต่อยู่ตำบลหยังนะ
บักดอก
อยู่บักดอกเนี่ย
อยู่บ้านมาดอก
เราบ้านบักสัน
เกี่ยวถูกเกี่ยวอะไรละ500 600
มันมีแต่ต้นไม้แถวบ้านเจ้านี่
ต้นใหม่
มาเอาต้นไม้ก่อนล่ะ
อยู่
แค่รถเท่าจะไปแกะเอาใจ อันนี้ก็มาเอารถเขา ไม่ก็ต้องเอาหรอวะ
หึ ซั้นไม่เอาพับขึ้นไปเทิงแล้วก็ไว้วางกุญแจก็ได้แม่นบ่ล่ะ เอาไปเบียดต้นยางเลย
อืม เอาฝนมาตกลงสุดเลย
เฮ็ดนามบัตรดีๆแหมนายหน้าแหมโอ้ยเฮ็ดขี้ร้ายปานนั้นเบิ่ง
โอ้ยหมด น้ำบัตรหมด แกก็หายเงียบไม่มีไฟโทรมา
อุบลบ่
อุบล
อุบลเดี๋ยวเจออุดม
อืม
อุบลราชธานี
<laughs> ไปโชคดีเด้อส่งข่าวตา
ครับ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 
โอ้ย
มี10 คันก็เอา10 คันเด้อ
ครับผมว่าแต่คูโบต้า
เอาแต่คูโบต้า
ว่าแต่ราคาได้
อืม
เอาแต่ราคาอะไร
มื้อนั้นก็เห็นเขาขายอยู่ศูนย์เขาไปแดง
โอ้ยศูนย์หวา ผมหาซื้อตามบ้าน
ครับ
บ้านน้องบอลบ้านสะเหลาห้วยสะเหลาโอ้ยผมกวาดไปหมดแล้ว
ครับ
อืม
อำเภอกวดอำเภอลานทรายอำเภอประคำเนี่ยผมกวาดหมดแล้ว
เดี๋ยวส่งข่าวตา
กวาดจน
ไม่เหลือ
ไม่เหลือในหน้าหลาย
ว่าแต่ขาย
ก็แบ่งกันไป
ครับ
100 200ก็ว่า บ่เอาเด้ข่อย100 200
น้อยส่งหน่อย
ถ้าเจอรถไอ้พอราคามันต่ำหน่อย ผมก็ให้ในนาเท่านี้เป็นคนขายมันจะได้ มีกันนะแบ่งกันนะ
อืม ครับ
เอาอย่างนั้นแหละ
โอเค เดี๋ยวส่งข่าวตา
ครับ
ไปทางนี้แหละครับนี่
ไปนี่ก็เลี้ยวซ้าย ไปตามทางลาดยาง
แม่น
ไปตรงเลย
ก็บ้านตุ้งแล้วก็ไปพุ้นแล้วก็เบี่ยงมาหาเขาดินนั่นล่ะ เขาสีสุขขึ้น
ครับ ครับ ขอบคุณครับผม
ครับ
นี่ครับ โอ้ ราคาบ่ได้กันเลย <laughs> กดเฮาโพดเนาะ
ขาย เขา
นี่บ้านอะไรนะ
โคกสว่างครับ
โคกสว่างเหรอ
ครับผม กดน่าเกลียดโพด FC เอ้ย สิว่าจั่งใด สัปเหร่อนี่น้ำตาสิไหลเลย
โอ้ย นี่ยางรถผม
หึ ยัง
เรียบเนาะ
เส้นนี้บ่มันอ้าว เส้นดีๆ ผู้ดำเอาไป แม็กกรีด เอาสรุปว่าราคาบ่ได้กัน สัปเหร่อบ่ปลื้มครับ เขาไปเห็นรถ เขาไปเห็นรถเขากลับหลังหันมาทัน
ไปเบิ่งไกลเลย
เออ กลับหลังหันมาทันเลยแหม ตาเจ้าก็เฮ็ดน่าเกลียด เจ้าก็ทำท่าย่างเบิ่งพอเป็นมารยาทจักหน่อยหนึ่งก็ได้ตา เจ้าก็อย่าเฮ็ด <laughs> ย่างไปบ่ทันฮอดรถแล้วว่ากลับหลังหันเลยว่าเจินออกมาแล้ว โอ้ย ตายตาย เฮ็ดบาปแฮง เสียราคารถเฮาเบิด
ย่างไปบ่ทันได้ฮอดเลย ซ้ำนี่ซ้ำรถใหม่เลย กลับ
กลับหลังหันทันทีแล้ว โอ้ย ข้อยเอาบ่ได้ดอก
เฮ็ดหลาย
ข้อยซื้อแต่คูโบต้า มันบ่แม่นคูโบต้า บ่แม่นจั่งใดนี่
มันก็จะได้นั่นดิ ทางเติมน้ำมันมัน
เออ ถังไฮดรอลิกแม่นเบิด
ระวังแปลงสภาพ
เอา บ่ผ่านครับ เดี๋ยวเฮาเก็บเคลียร์ลิงครับ สถานที่ เดี๋ยวเอามา
บ้านนี้บ่มีปูแดงขายบ่วะ ไปซื้อปูแดงกันนะ
เป็นแต่ได้ปูแดง
โอ้โห หมดดีก็ไปก่อนดี
อ่ะ พบพ้อกันคลิปหน้าครับ สำบายดีเนาะ